ได้แล้วไก่หนึ่งตัวเดี๋ยวไปเอาส้มตำก่อนนะครับผม สวัสดีครับคุณผู้ชม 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 มาเจอกันเดียวนะครับ หมอเอื้อมเลยคุณผู้ชมอร่อยมากครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ก็ เดี๋ยวไปโซ่ตัดผมนะครับผมตัดผมแล้วก็ซื้อของกิน ว่าจะได้อะไรมากินนะครับผมว่าจะไปดูส้มตำนะครับผมไม่รู้ว่าจะมีไหมนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวคุณรัชานก็จะ ไปตัดผมก่อนนะครับผมไปตัดผมเสร็จแล้วก็ไปสอบกินของไปสอบซื้อของกิน ตำส้มไก่ย่างอยากกินตำส้มนะครับผมไม่ได้กินมานานแล้วนะครับผมไป เจอกันนะครับโอ้ย รถเยอะอยู่นะครับคุณผู้ชมวันนี้ก็ โอ้มีควายด้วย <laughs> คุณผู้ชมก็เดี๋ยวนี้เลยครับเลี้ยวซ้ายลงไปเลย นี่จะเป็นร้านประจำของโคราชานนะครับผม นี่ ร้านจะอยู่ในชุมชนในหมู่บ้านนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าโคราชานก็มาตัดบ่อยนะครับร้านนี้นะครับผม นี่ จอดเราจอดที่ลมนี่ก่อนนะครับผม ตัดผมเสร็จแล้ว เป็นไงครับผม โอ้โห ตัดผมเสร็จแล้วเดี๋ยวไปต่อครับผมไปซื้อของกินก่อน เท่าไหร่ครับ ได้แล้วไก่หนึ่งตัวนะครับผมซื้อไก่ย่าง โอ้อากาศร้อนมากเลยครับคุณผู้ชม เดี๋ยวไปซอกซื้อ ส้มตำก่อนนะครับผมไก่ย่างนี่ได้แล้ว ว่าส้มตำ เดี๋ยวขอไปเป็นร้านประจำดีกว่านะครับเนาะส้มตำนะครับ อากาศร้อนๆแบบนี้นะครับผมลาเต้สักแก้วไหมครับทุกคน ทุกคนดื่มกันหรือยัง ชื่นใจเลยนะครับผม เดี๋ยวไปต่อครับ เดี๋ยวครัวรัฐฉานจะซื้อ อันนี้ก่อน ไปซื้อส้มตำก่อนนะครับผม ส้มตำเราไปกินบ้านนะครับ ครับผม สั่งมากินเป็นประจำนะครับผม อันนี้ร้าน ตำปูม้านะครับ นี่ เดี๋ยวไปเอาส้มตำก่อนนะครับผม คนโดยสารสั่งไว้แล้วนะครับ ได้แล้วนะครับผม ส้มตำ สองอย่าง วันนี้ไม่มีขนมจีนนะครับผม เดี๋ยวคนโดยสารไปซื้อข้าวเหนียว ส้มตำไก่ย่างนะครับ ไป กลับบ้านแล้วนะครับ มาแล้ว เปลี่ยนบรรยากาศหน่อยนะครับผม นี่ส้มตำครับผม ไก่ย่างข้าวเหนียว โอ้ ไม่มีที่นี่ดีกว่า ไว้นะครับผม นี่ ส้มตำครับ อันนี้เป็นตำไทยนะครับผม ซื้อเข้ามานะครับ เต็มคาราเบลเลย นี่ ทุกท่านเอ๋ย น่ากินไหมครับ นี่ก็ไก่ย่างนะครับผม ไก่ย่างวิเชียร มีน้ำจิ้มด้วยนะครับผม ลงไปแบบนี้เลยนะครับ ไก่ก็ ดู ฉ่ำๆ เลยนะครับผม หนึ่งตัวนะครับ ไม่รู้ว่าจะหมดไหม จัดให้หมด แล้วก็มีข้าวเหนียวด้วยนะครับผม นี่ข้าวเหนียวด้วยนะครับ วันนี้กินกับข้าวครับผม อร่อย อร่อย ครับผม มาครับ มาครับ กินด้วยกันครับทุกคน ก็จะกิน ก็ ขอล้างคอก่อนนะครับผม มา ต่อไปจะเป็นการชิมแล้วนะครับ เอาละครับผม ต่อไปจะเป็นการชิมแล้วนะครับ ส้มตำนี่นะครับผม เหมาะอี้ล้ำเหลือคุณผู้ชม รสชาติอร่อยมากครับคุณผู้ชม ทั้งหวาน เปรี้ยวหวาน จับเลยครับผม ใช่เลย ใช่เลย มาครับ มาครับผม วันนี้กินกับข้าวเหนียวนะครับ นี่เลย มีน้ำจิ้มด้วยนะครับผม น้ำจิ้มไก่ครับ ครัวรัฐฉานได้ไก่ย่างวิเชียรมาหนึ่งตัว กินไหมลูกอ่ะ ไปไหนกันหมดละ เอาหมดละ เดี๋ยวนะ โอเค เอาละ นะ ครัวรัฐฉานกินก็ต้องแบ่งให้น้องแมวด้วยนะครับผม แซ่บครับทุกคน เผ็ด ไม่ยังออกอยู่ไหมอ๋อออกอยู่ อ๋อลูกอ่ะ อย่างนั้นลูกอ่ะ แซ่บดีครับผม อะไร เผ็ด ครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมฝากชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนละฉันด้วยนะครับสวัสดีครับ